ลุงขออนุญาตแนะนำที่ดินยอดเนินดอยที่สวยงามมากๆสวยเทียบเท่าหรือสวยกว่ารีสอร์ทชั้นนำ และมีฮวงจุ้ยที่ดีงามมากๆลุงตั้งชื่อว่า ม่อนเติมดาว Lake and Hill ม่อนเติมดาว Lake and Hill สามารถเติมความสุขเติมความโชคดี เติมความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้เป็นเจ้าของและผู้มาเยือน ประดุจดังแผ่นดินสวรรค์ ตั้งอยู่บนเนินสูงจากระดับน้ำทะเล 720 เมตรล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูงต่ำสลับซับซ้อนรอบทิศทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นท่ามกลางป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์และภูเขาน้อยใหญ่ที่เป็นแหล่งผลิตออกซิเจนใหญ่ของเชียงใหม่ และอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง แหล่งผลิตไอน้ำให้ความชุ่มเย็นกับม่อนเติมดาว Lake and Hill และบริเวณโดยรอบมีลานกางเต็นท์ริมอ่าง มีหน้าผาดินสูงชันแข็งแรงสวยงาม พร้อมลานกางเต็นท์เหนือหน้าผาดิน มองเห็นอ่างเก็บน้ำและป่าสนตรงข้ามสวยงามมากๆ บนยอดของที่ดิน มองเห็นวิวทิวทัศน์อลังการระดับร้อยล้าน เทือกสวนไร่นาขั้นบันได และภูเขาน้อยใหญ่รอบทิศ 360 องศา เห็นรีสอร์ทบนม่อนแจ่มเห็นบ้านม้งดอยซางตำบลโป่งแยงซึ่งปัจจุบันที่ดินมีมูลค่าสูงมากบรรยากาศร่มเย็นมีลมพัดเย็นตลอดเวลาปลอดโปร่งมีหมอกลงในยามเช้า มีธรรมชาติสวยงาม อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชั้นนำเช่นม่อนแจ่ม น้ำตกตาดหมอกน้ำพุร้อนโป่งกวาว ทุ่งดอกเก๊กฮวยอมลองไร่สตรอเบอรี่บ่อแก้ว โครงการหลวงแม่แพะและอื่นๆอีกมากมาย ที่ดินได้รับการปรับปรุงพัฒนาขั้นต้นแล้ว ด้านหน้าที่ดินได้ติดตั้งรั้วคาวบอยและปลูกหญ้าสวยงาม สามารถขับรถขึ้นสู่จุดสูงสุดของที่ดินได้สะดวก ด้วยถนนที่จัดเตรียมไว้ให้แล้ว มีที่นั่งพักชมวิว มีห้องน้ำสะอาด สาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำใช้ อินเทอร์เน็ต AIS True dtac พร้อมใช้งาน การเดินทางสะดวก ถนนลาดยางและคอนกรีตถึงหน้าที่ดิน ผ่านเส้นทางที่มีธรรมชาติสวยงาม ผ่านอำเภอแม่ริม น้ำตกตาดหมอก ม่อนแจ่ม อ่างเก็บน้ำห้วยตอง ระยะทางจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 59 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงเศษ ม่อนเติมดาว Lake and Hills มีฮวงจุ้ยที่ดีงาม และเป็นสิริมงคลแก่ผู้เป็นเจ้าของเป็นอย่างยิ่ง ด้านหน้าที่ดินอยู่ทางทิศตะวันออก โบราณเชื่อกันว่าแผ่นดินไหนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะได้รับพลังงานจากแสงแรกรับอรุณ หมายถึงพลังความโชคดี ชีวิตจะมีทางออกเสมอ พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำด้านหน้าของที่ดินทิศตะวันออก เป็นถนนที่ทอดยาวไปทางทิศใต้ แล้วโค้งไปทางทิศตะวันตก สู่อ่างเก็บน้ำ และที่ดินด้านหลัง ตามความเชื่อตั้งแต่โบราณที่ว่าถนนประดุจแม่น้ำ ในแม่น้ำมีองค์พญานาคราช น้ำใสสะอาดในอ่างเก็บน้ำ จึงเป็นน้ำที่องค์พญานาคราช ประทานให้เกิดเป็นละอองน้ำที่ให้ความชุ่มเย็นแก่ม่อนเติมดาว Lake and Hills และตรงตามที่โบราณที่ได้กล่าวไว้ว่า ที่ใดมีน้ำใสสะอาด ที่นั่นย่อมมีทรัพย์ ที่ใดมีแหล่งน้ำใหญ่ ที่นั่นย่อมมีบารมีขององค์พญานาคราช คอยปกปักรักษา ยิ่งเป็นแหล่งน้ำที่โอบล้อมด้วยเนินเขาตลอดแนว ก็เปรียบเสมือนคลังสมบัติ เก็บทรัพย์ไว้มากมายไม่มีวันหมด บริเวณด้านหลังม่อนเติมดาว Lake and Hills เป็นเนินเขา เปรียบเสมือนแท่นบัลลังก์หนุนหลัง ส่งเสริมให้มีความมั่งคั่งมั่นคง ด้วยลักษณะที่สวยงามดีและเพียบพร้อม ม่อนเติมดาว Lake and Hill จึงเหมาะแก่การใช้ประโยชน์หลากหลายแนวทางดังนี้ เป็นโรงแรม รีสอร์ท โฮมสเตย์ ฟาร์มสเตย์ เป็นที่พักตากอากาศส่วนตัว safe house เป็นที่พักรับรองแขกพิเศษของกิจการ เป็นลานกางเต็นท์ สวนดอกไม้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆ เช่น เป็นม่อนแจ่มสอง เป็นสถานปฏิบัติธรรม และอื่นๆ ม่อนเติมดาว Lake and Hill มีพื้นที่ 22 ไร่เศษ เป็นพื้นที่โฉนด 6 ไร่ 1 งาน 4 ตารางวา พื้นที่ครอบครองหัวไร่ปลายดอยอีก 16 ไร่ ด้วยองค์ประกอบต่างๆ ที่ลุงได้กล่าวแนะนำมาแล้ว ม่อนเติมดาว Lake and Hill จึงเป็นแผ่นดินสวรรค์ เป็นม่อนแห่งโชคลาภ ม่อนแห่งธุรกิจ ม่อนแห่งความภาคภูมิใจ และม่อนแห่งความสุขของท่าน ลุงขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญวาสนา ที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ มาชมสถานที่จริง เพื่อประกอบการตัดสินใจเป็นเจ้าของม่อนเติมดาว Lake and Hill ในราคาที่เอื้อมถึง 8,500,000 บาท เฉลี่ยแล้วถูกมาก เพียงไร่ละ 382,000 บาทเท่านั้น ท่านสามารถติดต่อกับตัวแทนขายที่ท่านเห็นคลิปวิดีโอนี้ได้ตลอดเวลาครับ ขอบคุณมากครับ